ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นกลับบ้านแล้วเนี่ยนะ เนี่ยกลับบ้านแล้วลูกกลับบ้านแล้วเออนั่งลงเออนั่งลงกลับบ้านเรียบร้อยหน่อยลูก เออเรียบร้อยนะลูกนะ เออกลับบ้านกลับบ้านลูกเอากลับบ้านกลับบ้าน เออกลับบ้านกลับบ้าน เออแม่รู้แล้ว แม่พากลับบ้าน เออแม่พากลับบ้านเฉยๆแม่ไม่ได้เอาไปไหนเออเนี่ยเอากลับบ้านลูก กลับบ้านนะลูกนะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับ เออ รู้แล้วลูกรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วกลับบ้าน กลับบ้านเนี่ยกลับบ้าน ไม่ต้องซุกแม่ เนี่ยกลับบ้านหนูจำได้ยังล่ะหนูจำบ้านได้ยัง เนี่ยเลี้ยวบ้านแล้วเนี่ยเลี้ยวเข้ากอกบ้านแล้วเนี่ย จำได้แล้วใช่ไหมเออจำได้แล้วใช่ไหม เออไข่ตุ๋นนี่เก่งจังเลยวะ เออไข่ตุ๋นเก่งว่ะ กลับบ้านกลับบ้าน